เช้านี้ที่กาดกลางนาครับผมมาแน่ทัวร์กินที่นอนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ วันนี้เช้านี้มีอเล็กมารับผมที่แฮร์รี่เกสต์เฮาส์นะครับเพราะว่าการเดินทางผมเริ่มขึ้นใหม่แล้วครับ การเดินทางจริงๆในเชียงตุงผมอยากอยู่มากๆเลยนะเพียงแต่ว่ากล้องผม มีปัญหาครับเกี่ยวกับระบบไม้กันสั่นครับจริงๆแล้วไอ้กล้องเนี่ยผมเอาไปเช็คที่ศูนย์มาแล้วมันไม่มีอะไรครับถ้าจะรอก็รอไปเดือนแต่ว่าการเดินทางที่ผมนัดกับเพื่อนๆที่ติดตามชมผม แล้วก็ที่มีคนจะให้ผมไปเมืองกึ๋งเมืองแสนหวีเนี่ยรออยู่ผมก็เลยต้องรีบมาก่อนนะการเดินทางครั้งนี้ก็เลยมาแบบด่วนๆแล้วก็มาจับใจความที่เชียงตุงรายละเอียดอื่นๆในการเดินทางที่เมืองกึ๋งเมืองแสนหวีก็ยังไม่ชัวร์เพราะว่าทุกคนเดินทางมาจากต่างประเทศและในประเทศไทย พอมาถึงเชียงตุงปั๊บนะทำให้การเดินทางผมสะดุดมากมายไม่ว่าจะเป็นไฟบินที่เต็มตลอดแล้วก็ไม้กันสั่นที่เจ๊งครับวันนี้ผมต้องเข้าไปเอาไม้กันสั่นใหม่ครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับชมการเดินทางผมต่อนะครับ ไปไปจ้ะ โอเคเจอกันน้องออนคนสวยตัวคำทิพย์ไปโอเคไปเล็ก ถึงแล้วครับท่ารถสามลาว ซิมพักจองรถให้ผมเป็นที่นั่งที่2แล้วก็ผมต้องไปทำเอกสารที่ตม.ก่อนครับวันนี้นะช่วงเวลาที่ผมมาถึง 7:30 กว่าๆครับคนไม่เยอะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงทำเอกสารเสร็จเตรียมตัวเดินทางสู่การเดินทางครั้งใหม่นะ และครั้งหน้าผมจะกลับมาเชียงตุงอีกนะผมคิดว่าผมจะรับปากเพื่อนๆให้ได้ดีและทำให้ได้มากที่สุดครับที่มีโอกาสได้มาเชียงตุงโอเคครับแล้วเจอกันนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นรถแล้วอเล็กเฮ้ยลืมกระเป๋าขึ้นโทษที โอ้ยกระเป๋านี่ โอ้ตายแล้ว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 โอ้ยมัวแต่ล็อก ใส่ที
เอานี่เอา
ท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กหมดเลยเกือบลืมเลย เดี๋ยวผมคงต้องเดินทางแล้วครับคนขับรถเรียกครับ <laughs> กระเป๋าก็ไม่ได้ไปเกือบต้องกลับมาเชียงตุงใหม่เหมือนจะไม่อยากให้ผมไปเลยนะ <laughs> กระเป๋าใส่แล้วท่าขี้เหล็กครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับนะครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอาแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขการเดินทางนะไม่มีใครมาส่งแล้วนะอเล็กพี่กลับก่อน วันหน้าคงได้เจอกันนะ รอนางเอกเอ้ยจับมือจับมือละเอาประเพณีเขาไอ้คนถ้าคนท่าขี้เหล็กไอ้คนเชียงตุงนี่คือเขาจับมือหรือว่ายังไงเวลาเขาสวัสดีสวัสดีครับเหมือนกันนะเจอกันอเล็ก ไปแล้ววันนี้มีอเล็กเวนเดียวมาส่งคนเดียวครับผมต้องเดินทางกลับแล้วนะ เพื่อนๆยังคงชมการเดินทางของผมได้ครับวันนี้ถึงจะไม่มีนางเอกมาส่งแต่ก็คิดว่าวันหน้าน่าจะ คงมีคนที่มาส่งผมนะแล้วก็เพื่อนๆคงยังติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับไปแล้วนะ กินเที่ยวนอนออนไลน์กับแน่ทองความสุขที่การเดินทางครับนะไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับครับ นะ นางเอกของเรามาแล้วครับ <laughs> ไม่ทันแล้วแป้งมาช้าไป มาครับเวลาน้องแป้งก่อนนะครับ วันนี้น้องแป้งติดงานด้วยนะจะไปลำนกแต่ว่าน้องแป้งยังมาส่งแป้ง แป้ง ไปแล้วไปลำนกนะอ่ะเดี๋ยวลาก่อนลาสาวเชียงตุงก่อนวันนี้จะไปลำนกแล้วใช่ป่ะ เราค่อยเจอกันใหม่ นึกว่ามาไม่ทันแล้ว
ค่ะกี่โมงแล้วคะคิดว่าพี่ยังไม่ขึ้นมา
โอเค อ๋อรถน่าจะมา8 โมงเดี๋ยวเขาบีบแกเรียกพี่ไปแล้ว นะ ไว้เจอกัน See you again หวังว่าเป็นเช่นนั้น โอเค อ่ะระหว่างนี้มีอะไรจะฝากถึงคนไทยบ้างคนไทยเขารอดูอยู่ถ้าแป้งไม่มาส่งนี่พี่กลับแล้วนะไม่มีคนมาส่งความคิดถึงให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในชาวไทย
อเล็กกลับหรือยังคะ
กลับแล้วก็รถเรียกแล้วพี่ก็ขึ้นรถแล้วแล้วพี่เห็นแป้งขับรถมาพี่ก็เลยลงมา
อ๋อคิดว่าไม่เห็นน้องแป้ง
เอาเห็นอยู่ นะ ไปแล้วนะเจอกัน โอเคครับล่ำลาสาวเชียงตุงเรียบร้อยนะเจอกันแป้ง ไปโอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับไปแล้ว ถึงแล้วครับเมืองแพร่ครับอีกครั้งหนึ่งที่เราเดินทางมากินข้าวกลางวันที่นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงกลางวันหรอกแต่มันเป็นช่วงเวลาเช้าๆเขาต้องจอดให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่อาศัยรถมาครับได้แวะใช้บริการห้องน้ำนะฝรั่งก็เยอะนะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะครับ มาเที่ยวที่เชียงตุงเยอะมากครับช่วงนี้นะ สุดยอดบรรยากาศนะผมไม่รู้ ว่าคันนี้จะใช่รถน้องทิพย์ที่มาพร้อมกันหรือเปล่าแต่ว่ามาคนละ สถานีนะครับเดี๋ยวโทรหาน้องทิพย์ก่อนดีกว่าว่าใช่เขาไหมนะ ก็ผมนั่งมารถคันนี้ครับเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำเสร็จก็หาข้าวกินถ้าเจอน้องทิพย์ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ได้คุยกับน้องทิพย์ด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์ที่นอนไลน์ความสุขการเดินทางต่อนะครับ มาอยู่คนละฝั่งกับพี่ใช่ไหม เนาะพี่กำลังมองหาน้องทิพย์น้องทิพย์กินก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นเปล่า ผมเจอน้องทิพย์ครับคุย small talk อยู่น้องทิพย์เห็นผมแล้วก็โทรมาทักผมก่อนเลยนะ ขออนุญาตเดินไปหาน้องทิพย์ก่อนร้านไหนวะเนี่ยทิพย์ เสื้อแดงเปล่า น้องทิพย์น่าจะเสื้อแดงคนนั้นเลย ใช่ทิพย์เปล่า อ๋อน้องทิพย์ ดูน้องทิพย์เดี๋ยวเดินไปหาน้องทิพย์ครับโอ้เจอน้องทิพย์น้องทิพย์เห็นผมลงรถมารีบโทรหาก่อนเลยโอเคเราไปกินข้าวกับน้องทิพย์ดีกว่านะก็วันนี้เลี้ยงข้าวน้องเป็นโอกาสที่ดีครับถึงจะนั่งรถมาคนละคันแต่เรามาเจอกันที่นี่ผมรู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับการเดินทางในการเดินทางมาเชียงตุงแต่ละทริปแต่ละครั้งเลยสุดยอด พี่ยังไม่เคยมากินร้านนี้เลยจ้ะน้องทิพย์สั่งเผื่อพี่หน่อยดิเอาแบบเหมือนน้องทิพย์เลยกินอะไรเอ่ย
แล้วเอาได้แบบ
มาคนเดียวหรือมากับใครทิพย์ อ๋อนี่น้องๆหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ
น้องๆจากโต๊ะสี่หมดเลยนะ น่ารักทุกคนพรีเซนเตอร์พี่วันนี้ไม่มานะน้องคนที่ประกันประตูเงินประตูทองชุดสีชมพูนะ
ค่ะ
อยู่งานเดี๋ยวงวดหน้าพี่จองตัวนะ งวดหน้าเอามาทำอาหารบ้านน้องทิพย์ต่อเลยนะก็เดี๋ยวขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่นะ
ที่ร้านนี้ยังไม่เคยกินเลยก็ดูบรรยากาศอีกครั้งครับการเดินทางมาที่เมืองแพร่ครับแล้วก็เจอสาวสวยบ้านต้งสี่ครั้งหนึ่ง รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พี่อบอุ่นมากเลยเวลามาเชียงตุง น้องสาว มาต้อนรับแล้วก็เจอน้องสาวตลอดรู้สึกโอเคเลยนะ แต่พี่ขอเลี้ยงนะจ๊ะ
ค่ะ
นะเลี้ยงสาวๆบ้านต้องสี่อีกครั้งหนึ่งครับโอเค แล้วเจอกันนะครับระหว่างการเดินทาง โอ้ปรุงให้พี่ด้วยเหรอเอาสูตรน้องทิพย์เลยมา แค่ใส่ซีอิ๊วก็จบแล้วใช่ไหม นี่
น้ำตาลไหม
เดี๋ยวพี่เติมเองก็ได้ที่เหลือพี่เติมเองน้องทิพย์กินเลยจ้ะ โอเคครับขอบคุณที่ตามชมการเดินทางของผมนะครับแล้วก็คุณสาวสวยที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับ กินโชว์หนึ่งครับก่อนปิดคลิป <laughs> น้องสาวผมนะดูนี่ดูน้องสาวผมป๊อตอลู วันนี้ใครดีไหมจ๊ะ มีคนชมว่าน่ารักมากเลย <laughs>
ขายไม่ค่อยได้
นะขายไม่ค่อยได้นะ น่ารักมากเดี๋ยวโตอีกหน่อยเดี๋ยวพี่ยืมตัวเป็นนางเอกที่เมืองแพร่นะ <laughs> เนอะ น่ารักมากครับน้องสาวคนนี้น้องสาวลือนะก็ยังขายของต่ออยู่นะแต่ผมขออนุญาตเดินไปขึ้นรถก่อนนะครับขอบคุณมากเลยมีโอกาสหน้าพี่คงได้เจอใหม่นะ ครับโอเคน้องทิพย์ไปแล้วไป รถที่ผมมาครับก็จะออกแล้วครับรถน้องทิพย์ก็จะออกแล้วครับขออนุญาตส่งน้องทิพย์ตรงฝั่งนี้ก็แล้วกันนะน้องทิพย์ น้องทิพย์เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ ไม่ใช่ว่าลืมพี่แล้วนะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันนะครับสาวๆบ้านตรงสี่ จ้า ก็ส่งน้องขึ้นรถก่อนนะครับส่งตรงนี้พอนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นรถทางนี้ครับ ก็ฝากการเดินทางที่งดงามครับกับการเดินทางที่ผมคิดว่าผมมีความสุขมากที่ได้เจอกับมิตรภาพที่อยู่ระหว่างการเดินทางแบบนี้ครับ โอกาสหน้าทีมหน้าฟ้าใหม่ยังมีต่อนะครับสำหรับการเดินทางของผมที่เชียงตุงครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ แล้วเจอกันเนอะ เดินทางคนเดียวต่อครับจริงๆถ้าได้เดินทางกับน้องๆบ้านตรงสี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีครับแต่ว่าเราเลือกที่เดินทางมาแบบนี้คนเดียวเราก็ต้องไปคนเดียวต่อครับนะ สุดยอดนะเจอกันอีกครั้งครับที่ท่าขี้เหล็กครับน้องสาวความเดียวรออยู่ครับเจอกันได้นะครับผม คนขับเรียกลูกค้าแล้วครับก็บีบแตรเรียกผู้โดยสารให้ขึ้นรถได้แล้วนะ ก็การทางเราเริ่มขึ้นอีกครั้งครับสู่ท่าขี้เหล็กครับ2 ชั่วโมงเจอกันกับน้องสาวแสนสวยที่จะมารอรับผมที่ท่ารถสามลาวครับ ก็หอมเดียวนะครับไกด์นำทาง ส่วนตัวเลยนะที่อยู่ท่าขี้เหล็กนะมาเชียงตุงทุกๆครั้งก็จะต้องมีน้องประกอบการมารับผมที่หน้าด่านอยู่แล้วนะถึงจะไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่าก็มาส่งที่ท่ารถทุกครั้งครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมการเดินทางของอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับโอเคแล้วเจอกันนะครับ ถึงท่ารถสามลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ที่ท่าขี้เหล็กครับ รถคึกคักดีครับผมมาถึงที่นี่ช่วงเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงนะ ดูบรรยากาศการเดินทางเข้าสู่ท่ารถสามลาวนะครับแล้วว่า นี้น่าจะไม่มีอะไรโล่งแล้วโล่งนะครับสนาม ลานจอดรถครับเพราะว่ารถน่าจะหมด 11 โมง น้องสาวหอมเดียวผมมาหรือยังเอ่ยนะน่าจะมาแล้วครับรถคันนี้ครับ PCX มาจอดรอที่นี่แล้วครับนี่ครับ สาวสวยแห่งไทยกเหล็กครับไกด์สาวนำทางผมในทริปนี้ครับที่มาคอยรับส่งผมที่คันรถประจำทางสามลาวครับเดี๋ยวเจอกันกับหอมเดียวแล้วก็การเดินทางกลับสู่ฝั่งประเทศไทยสักครู่ครับแล้วก็เราเจอกันระหว่างการเดินทางของแน่นอนที่ออนไลน์ของการเดินทางต่อได้แล้วนะครับ ไป ไม่สูงค่า ดูพี่ต้องใกล้ๆเดินกันมา ผมว่าขาตั้งกล้องเสียแต่ดูหน้าคนสวยไม่ชัด <laughs> นี่โดนงานมาหรือเปล่าหรือว่าไงหอมเดียว เราดูหอมเดียวครับประสานงานทางหน้าด่านให้ผมต่อ อันนี้มารับพี่โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ
พอดีอยู่ออฟฟิศ พี่ที่ออฟฟิศแล้วก็มา
มาเลยได้จ้ะ ก็เดี๋ยวให้น้องหอมเดียวไปส่งก่อนนะครับก็น้องหอมเดียวก็ต้องมา ทำงานด้วยนะแล้วก็มารับผมด้วยครับก็รู้สึกเกรงใจน้องมากเลยนะก็หวังว่าน้องสาวคนนี้คงไม่ทำให้ผมผิดหวังต่อนะ ไป กินข้าวมายัง
กินแล้ว
กินแล้วนะเดี๋ยวไปส่งพี่หน่อยนะที่หน้าด่านแล้วก็เจอกันระหว่างการเดินทางของผมอีกครั้งครับกับการไปหาขาตั้งกล้องใหม่กับอันแน่ทัวร์กินที่นอนไลน์ความสุขในการเดินทางนะครับไป
เขาจะไม่เปิดร้านอาหารหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวเนี้ยเขากลัวเด็กแอบไป
อ่า อ่าผมเดินทางมาถึงบริเวณด่านชายแดนท่าขี้เหล็กเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวลงรถก่อนแล้วลาน้องสาวอย่างเป็นทางการวันนี้แค่วันเดียวแต่ส่วนที่เหลือพี่อาจจะต้องรบกวนน้องหอมเดียวใหม่นะ
ได้ค่ะ
สาวสวยวันนี้ ก็คือสาวสวยของพี่ต่อไปทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคต
จริงเหรอคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหวังว่าคงไม่ได้มีแฟนนะพี่คงได้ใช้บริการในการรับส่งหน้าด่านท่าขี้เหล็กแล้วก็อาจจะเป็นไกด์นำเที่ยวในเชียงตุงหรือว่าที่เมืองอื่นๆต่อไปในตองจีนะรัชฉาน
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า